ประเด็นดราม่านะคะเรื่องของมวยไทยกับมวยกุนขแมร์นะคะของประเทศกัมพูชานะคะเพราะว่ามีข้อถกเถียงโดยเฉพาะในโลกออนไลน์
ครับ
ว่ารากฐานหรือว่าต้นกำเนิดนะคะของมวยเนี่ยนะคะซึ่งคนไทยก็บอกว่ามาจากมวยไทยมาจากประเทศไทยแต่ว่าคนเขมรหรือว่าคนประเทศกัมพูชาก็บอกว่านี่มาจากประเทศกัมพูชาเขาเป็นต้นกำเนิดนะคะสุดท้ายท้ายสุดเถียงกัน เอ่อไม่มีวันจบนะคะแล้วมันเป็นประเด็นที่ร้อนระอุมากขึ้นค่ะจากการที่ประเทศกัมพูชานะคะได้มีการบรรจุมวยกุนขแมร์เข้าเป็นหนึ่งในกีฬาในการแข่งขันซีเกมที่จะมีถึงในวันที่ในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะแต่ว่า ลีลาท่าทางนะคะหรือว่าการร่ายรำเนี่ยเหมือนกับมวยไทยเลย และปรากฏว่ามีประเด็นที่เดือดแล้วก็ระอุมากขึ้นนะคะเพราะว่าทางสมาพันธ์มวยไทยนานาชาติหรือว่า ไอ เอฟ เอ็ม เอ บอกว่าจะไม่ส่งนักชกไทยเข้าร่วมแข่งขันเพราะว่าคณะกรรมการโอลิมปิกสากลเนี่ยค่ะหรือว่า ไอ โอ ซี ได้ยืนยันว่าการใช้มวยไทยในการแข่งขันระดับนานาชาติโดยเป็นฝ่ายจัดการแข่งขันของทางกัมพูชาก็ไม่ได้สนใจที่จะจัดตามนี้ด้วยเพราะว่ามวยไทยเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในกีฬาที่ทางโอลิมปิกสากลเขามีการบรรจุไว้แต่ว่าพอทางกัมพูชาเขามีการบรรจุมวยกุนขแมร์เข้ามาเนี่ยทางสมาพันธ์นะคะ มวยไทยนานาชาติบอกว่าไม่ยอมรับสุดท้ายท้ายสุดปรากฏว่าทางกัมพูชาก็โต้กลับค่ะบอกว่าครั้งต่อไปเนี่ยที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพก็จะไม่ส่งนักชกเข้ามาอีกนี่คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองนะคะคุณผู้ชมเกี่ยวเรื่องแล้วก็ต่อเนื่องเนี่ยนะคะมากับเรื่องนี้เนี่ยก็คือคุณบัวขาวซึ่งเป็นนักมวยชื่อดังก้องโลกเนี่ยปรากฏว่าคนกัมพูชาหรือว่าคนเขมรเขาบอกว่าจริงๆแล้วคุณบัวขาวเนี่ยเป็นคนเขมรนะไม่ใช่คนไทยนะคะแต่ปรากฏท้ายที่สุดคุณบัวขาวนะคะก็ออกมาโพสต์บอกว่าด้วยข้อความนี้ค่ะคืนนี้ว่าด้วยเรื่องประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์บัวขาวคือคนไทยแต่ว่าเป็นคนเชื้อสายกุยนะคะไม่ใช่คนเขมรตามที่เข้าใจนี่ก็ออกมาโพสต์นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยเป็นคนไทยแล้วก็ยังมีการโพสต์คลิปนะคะการร่ายรำแบบมวยไทยแล้วก็ยืนยันว่าศิลปะวัฒนธรรมที่คุณบัวขาวเนี่ยนะคะ ต่อยแล้วก็มีชื่อระดับโลกเนี่ยเป็นศิลปะวัฒนธรรมแบบมวยไทยจริงๆข้อกล่าวหานะคะเรื่องของไทยหลอกเขมรเนี่ยยังมีเยอะมากๆนะคะคุณผู้ชมลองย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ชุดประจำชาติไทยก็มีการถูกอ้างว่าเป็นชุดประจำชาติเขมรนะคะลิซ่าแบ็คพิงค์เคยถูกอ้างว่าเป็นคนเขมรด้วยนะคะโขนไทยก็ยังมีการถูกอ้างว่าเป็นโขนเขมรมวยไทยอย่างล่าสุดที่ถูกอ้างว่าเป็นมวยเขมรนะคะเรื่องดราม่าคุณผู้ชมมันร้อนระอุมากขึ้นไปเรื่อยๆโดยเฉพาะในโลกออนไลน์ในอย่างล่าสุดเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งอย่างเมื่อวานนี้ปรากฏว่าเพจ Facebook ASEAN มองไทยก็มีการแชร์ภาพค่ายมวยกุนขแมร์ซึ่งเป็นค่ายมวยแห่งหนึ่งในประเทศกัมพูชาแล้วมีการใช้สัญลักษณ์เนี่ยค่ะตราครุฑ ไว้ตรงกลางเป้ากางเกง แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าโอ้โหทำแบบนี้ได้หรือนะคะก็แล้วก็กางเกงตัวเนี้ยก็เอาไปขายด้วยนะคะปรากฏว่า เรื่องราวเหล่านี้กลายเป็นว่าถูกถกเถียงแล้วก็ทะเลาะกันนะคะสำหรับคนที่ใช้ โซเชียลในโลกออนไลน์แต่ทีนี้เนี่ยพอมันเป็นประเด็นที่มันใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็เลยมีความกังวลเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องประเด็นความอ่อนไหวความละเอียดอ่อนแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็คือไทยกับกัมพูชานั่นเองแต่ทีนี้ค่ะถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์แล้วก็วัฒนธรรมของไทยกับกัมพูชาซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านอยู่ติดกันเนี่ยนะคะก็ต้องยอมรับว่ามีภูมิศาสตร์เนี่ยที่อยู่ในผืนเดียวกันรวมถึงวัฒนธรรมก็ใช้ร่วมกันมาอย่างยาวนานนะคะซึ่งเดี๋ยวคุณดาวจะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าจริงๆรากฐานทางวัฒนธรรมระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ใช้ร่วมกันนี้นะคะมีอะไรบ้างค่ะ
ครับประเทศไทยกับกัมพูชานะครับก็มีพรมแดนที่ติดกันนะครับยาวเกือบแปดร้อยกิโลเมตรก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่ประเทศเพื่อนบ้านจะมีวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อนะครับแล้วก็การใช้ชีวิตของประชาชนที่มีความคล้ายคลึงกันโดยเฉพาะประชาชนนะครับที่อยู่บริเวณพรมแดนก็จะมีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมกันตลอดเวลาเราลองมาดูข้อมูลเบื้องต้นของสองประเทศกันหน่อยนะครับซึ่งประเทศไทยนะครับก็มีขนาดพื้นที่
ค่ะ
ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ตารางกิโลเมตรมีจำนวนประชากร เจ็ดสิบสอง ล้านคนส่วนกัมพูชานะครับซึ่งมีพรมแดนติดอยู่กับทางภาคตะวันออกของประเทศไทยมีจำนวนประชากร สิบหก ล้านคนแล้วก็มีขนาดพื้นที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน ตารางกิโลเมตร การที่มีพรมแดนติดกันนะครับก็ทำให้สองประเทศนี้มีความคล้ายคลึงทางด้านประวัติศาสตร์และก็วัฒนธรรมกันหลายอย่าง ทั้งสองประเทศนะครับถือว่าเป็นประเทศที่มีอารยธรรมเก่าแก่ทั้งคู่อย่างของประเทศไทยนะครับหากดูบันทึกทางประวัติศาสตร์จะสามารถย้อนกลับไปได้ เจ็ดร้อยแปดสิบหก ปีส่วนของกัมพูชานะครับสามารถย้อนกลับไปได้ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ปี ในส่วนของภาษานะครับประเทศไทยใช้ภาษาไทยเป็นภาษาราชการส่วนกัมพูชาใช้ภาษาเขมร ศาสนาทั้งสองประเทศนะครับนับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาทนะครับส่วนชุดประจำชาตินะครับประเทศไทยจะเป็นชุดราชปะแตนส่วนของกัมพูชานะครับเป็นชุดที่เรียกว่าซัมปอตซึ่งก็มีความคล้ายคลึงกันนะครับคือสำหรับผู้ชายจะสวมเสื้อคอปิดติดกระดุมห้าเม็ดส่วนของผู้หญิงนะครับก็จะมีจุดเด่นนะครับก็คือสบายที่พาดไหล่นะครับเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ จะนุ่งผ้าสิ้นนะครับเป็นท่อนล่างส่วนสัตว์ประจำชาตินะครับของประเทศไทยจะเป็นช้างนะครับซึ่งเป็นสัตว์ที่อยู่คู่ประเทศไทยมาอย่างยาวนานส่วนของกัมพูชานะครับจะเป็นกูปรีซึ่งก็เป็นสัตว์ในตระกูลวัวหรือว่ากระทิงป่านะครับซึ่งตอนนี้เป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับว่าสูญพันธุ์ไปแล้วหรือยังเพราะว่าไม่มีการพบเห็นตามธรรมชาติมานานแล้ว ในส่วนของวัฒนธรรมที่มีความคล้ายคลึงกันนะครับก็มีหลายอย่าง อย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือวันสำคัญทางศาสนา เพราะว่าทั้งสองประเทศนับถือศาสนาพุทธเหมือนกันทั้งคู่ ก็จะมีวันมาฆบูชา วันเข้าพรรษา วันออกพรรษานะครับที่เหมือนเหมือนกัน แล้วการทักทายนะครับทั้งไทยแล้วก็กัมพูชาใช้การไหว้นะครับเป็นการทักทายเหมือนกันด้วย ส่วนนาฏศิลป์นะครับก็มีความคล้ายคลึงกันหลายอย่างโดยเฉพาะละครโขนนะครับ ส่วนอาหารทั้งคนไทยแล้วก็คนกัมพูชานะครับ นิยมกินอาหารเผ็ดแล้วก็เน้นสีสันของอาหารนะครับที่ดูจัดจ้านเป็นพิเศษ แล้วก็ในส่วนของกีฬานะครับก็จะมีเรื่องของมวยที่เราก็มีมวยไทย ส่วนเขาก็มีมวยกุนขแมร์นะครับ แล้วทั้งสองประเทศก็ชื่นชอบกีฬาฟุตบอลทั้งคู่ ก็จะเห็นนะครับว่าทั้งไทยและกัมพูชานะครับมีความคล้ายคลึงกันด้านประเพณี แล้วก็วัฒนธรรมกันหลายอย่าง ซึ่งที่ผ่านมานะครับเราก็ไม่เคยมีปัญหามาก่อนว่า วัฒนธรรมอันไหนศิลปะอันไหนมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหน หรือว่ามีใครเป็นเจ้าของกันแน่ แต่เราจะมีความรู้สึกว่าเป็นเจ้าของร่วมกันซะมากกว่า จนกระทั่งทางกัมพูชานะครับเขาถูกฝรั่งเศสปกครองในยุคล่าอาณานิคม เป็นเวลานานเกือบ เก้าสิบ ปีนะครับ ตอนนั้นทางฝรั่งเศสเขาก็ได้ทำให้กัมพูชาตัดความสัมพันธ์กับประเทศไทย ทั้งเรื่องการเมืองและก็วัฒนธรรม ก็เลยทำให้ความรู้สึกการเป็นเจ้าของร่วมกันตรงนี้มันหายไป ซึ่งเรื่องนี้นะครับนักวิชาการเขาก็มองว่าเป็นเหมือนกับระเบิดเวลาที่ทางประเทศเจ้าอาณานิคมเนี่ยเขาวางทิ้งเอาไว้ครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณดาวมาก ๆ เลยนะคะ